รายงานผลการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 ของสถานศึกษาในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครราชสีมา โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม กลุ่มโรงเรียนราชสีมา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวสุภพิษประจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ นายสมพรศรีโคตรโพ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นายธีรวัฒน์ชาวชอบ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ นางกรนิสาสำเร็จ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป นางธีรนุชชาวชอบ จำนวนบุคลากรทั้งหมด 137 คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 2,145 คน ด้านประสิทธิภาพการบริหารการจัดการศึกษา มีการนิเทศกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยผู้บริหารเข้านิเทศชั้นเรียน ครบ100%และนิเทศโครงการกิจกรรมทุกกิจกรรม โดยระบบการบริหารการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ที่เรียกว่า HTP3S Model ประกอบด้วย H Happy มีความสุข ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข T Team ทำงานเป็นทีม จับมือไว้และไปด้วยกัน P Participate มีส่วนร่วม โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง S1 Stay ทำดีทำต่อไป โดยส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ พัฒนาศักยภาพครูอย่างต่อเนื่อง S2 Stop หยุดทำสิ่งที่ไม่ดี โดยลดภาระงานเอกสารที่ไม่จำเป็นของครู เพิ่มเติมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สร้างทักษะผู้เรียน S3 Start เพิ่มคุณภาพทางการศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียน ฉลาดรู้ ฉลาดคิด เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาระบบการบริหารจัดการ ด้วยเทคโนโลยีเพื่อสร้างประสิทธิภาพต่อการบริหารการจัดการ เพิ่มมาตรการความพร้อม ด้านสถานศึกษาปลอดภัย จากการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคม จัดการศึกษาโดย ให้ผู้เรียนและบุคลากรมีความปลอดภัยทุกรูปแบบ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีนโยบายและมาตรการการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดอบรมให้ความรู้ เสริมสร้างทักษะชีวิต ให้กับครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษาทุกคนภายในโรงเรียน ให้เข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน สามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ และสามารถประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดเหตุ ด้านโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา
นักเรียนที่ติดตามทั้งหมด
โรงเรียนได้ดำเนินงานช่วยเหลือเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษา Zero Dropout ด้วยกระบวนการ
97 คน และสามารถการแก้ไขปัญหา ที่เป็นอุปสรรค
HTP Care Model เพื่อติดตามเด็กที่มีความเสี่ยงออกกลางคัน ให้สามารถกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนมีการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 โดยแทรกลงไปในกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน จัดกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุน ให้กับนักเรียนทุกคน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถเป็นแบบอย่างแก่สถานศึกษาและหน่วยงานอื่น อาทิเช่น การเพาะเห็ด การปลูกผักอินทรีย์ การทำน้ำหมักชีวภาพ การปลูกผักไฮโดรโปนิก เป็นต้น โรงเรียนมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมและโครงการเพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน พัฒนาแหล่งเรียนรู้และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สร้างระบบแนะแนวที่มีประสิทธิภาพ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะแห่งยุคสมัย การดำเนินการเพื่อให้ประสบผลสำเร็จ โรงเรียนมีแผนนิเทศภายในสถานศึกษา มีโครงการนิเทศภายใน แต่งตั้งประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน ชี้แจงวัตถุประสงค์การนิเทศ ปฏิทินการนิเทศ คณะกรรมการดำเนินการนิเทศ นำผลการนิเทศมาปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอน โดยผ่านกระบวนการ PLC กลุ่มสาระ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ส่งผลให้ผู้บริหารมีเครื่องมือที่ใช้ในการนิเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม เครื่องมือวัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่เป็นแบบอย่างได้ Best Practice นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning มีความสนุกและความสุขในการเรียนรู้ นักเรียนที่มีความสามารถจะได้รับการส่งเสริม สนับสนุน ในระดับที่สูงขึ้น ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศ นักเรียนที่มีความเสี่ยงหรือมีปัญหาจะได้รับการช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที จากความมุ่งมั่น ทุ่มเท สละเวลา ทั้งแรงกาย แรงใจ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคมทุกคน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน เพื่อให้โรงเรียนช่วยพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นพลเมืองโลกที่ดี เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี